หลังจากที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะเรื่องของภาษีบุหรี่ใหม่นะคะมีการประกาศมาเรียบร้อยแล้วและมีผลใช้นะคะหนึ่งตุลาคมบุหรี่ไทยนะคะจะสูงสุดซองละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทและบุหรี่นอกจะขึ้นไปที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อซองโครงสร้างนี้มีการดึงนะคะสำหรับคนที่จะซื้อบุหรี่คุณต้องยอมจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นทำไมต้องมาเพิ่มในช่วงภาวะแบบนี้เพราะว่ารัฐต้องการดึงเม็ดเงินเข้าคลังหรือเปล่านอกจากเรื่องของโครงสร้างบุหรี่ที่เพิ่มมากขึ้นอีกเรื่องนึงก็ดีเหมือนกันในเรื่องของการชดเชยเงินให้กับเกษตรกรเพาะปลูกใบยาสูบนะคะนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทางด้านกระทรวงการคลังบอกว่าเอามาคิดในการปรับโครงสร้างบุหรี่อันนี้เป็นเรื่องที่มีผลกระทบบรรดากลุ่มคนบางกลุ่มสิงควันบุหรี่นั่นเองนะคะ
สิงอมควัน
นั่นแหละค่ะคือต้องบอกว่าต่อไปที่คุณจะต้องจ่ายเงินมากขึ้นในการซื้อบุหรี่
อืม
ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดเป็นระดับราคาสูงนะหรือว่าบุหรี่นอกเนี่ยน่าจะไปแตะประมาณร้อยกว่าบาทต่อซองแล้วนะคะ นี่แหละหนึ่งตุลาคมหลังจากที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะเรื่องของภาษีบุหรี่ใหม่นะคะซึ่งเมื่อวานนี้มีการประกาศมาเรียบร้อยแล้วและมีผลใช้นะคะหนึ่งตุลาคมนั่นหมายความว่าโดยสรุปนะคะเอาคร่าวๆก่อนบุหรี่ไทยนะคะจะสูงสุดซองละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทและบุหรี่นอกจะขึ้นไปที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อซองค่ะ
ในปัจจุบันมีการเก็บอยู่สองอัตราด้วยกันนะคะก็คือเป็นอัตราบุหรี่ภายในประเทศ
ค่ะคุณฟาง ค่ะ
แล้วก็เป็นอัตราจากบุหรี่นอกอันนี้เป็นกฎกระทรวงประกาศในราชกิจจานุเบกษานี้ผ่านไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่สองโครงสร้างด้วยกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่มีการเก็บเนี่ยมีอยู่เก็บอยู่สองอัตรามาดูค่ะ
อืม
การคำนวณที่ทางกรมสรรพสามิตเขาอธิบายออกมาคุณนินา
ค่ะ
เขาอธิบายจากคำนวณภาษีเรื่องของปริมาณปรับจากนะคะปัจจุบันก็คือว่า อออยู่ที่หนึ่งบาทยี่สิบต่อมวล
อ่าค่ะ
หรือซองละยี่สิบสี่บาทเป็นหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อมวลหรือซองละยี่สิบห้าบาทนะคะอันนี้ก็คือจะเพิ่มขึ้นส่วนการคำนวณภาษีด้านมูลค่าเนี่ยเดิมราคาขายปลีกเนี่ยไม่เกินซองละหกสิบบาทเขาบอกว่าจะเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือปรับเพิ่มละเพราะว่าในเมื่อปริมาณมันเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบสองบาทแน่นอนว่าการเสียภาษีเนี่ยจะเพิ่มเป็น
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาขายของบุหรี่นอกที่เกินเจ็ดสิบสองบาทจากเดิมเสียภาษี
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสียเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะคือยังไงก็ต้องเสียเพิ่มโครงสร้างนี้มีการดึงนะคะสำหรับคนที่จะเรียกได้ว่าซื้อบุหรี่คุณต้องยอมจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นการปรับครั้งนี้แน่นอนคนก็บอกว่าเอ้าทำไมต้องมาปรับทำไมต้องมาเพิ่มในช่วงภาวะแบบนี้เพราะว่ารัฐต้องการดึงเม็ดเงินเข้าคลังหรือเปล่าเพราะว่าทางด้านภาษีสรรพสามิตเนี่ยเป็นภาษีก้อนใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะในการนำเข้าสำหรับกระทรวงการคลังอ่ะถ้าเราไปดู
อืม มาดูการคำนวณราคาเบื้องต้นกันก่อนค่ะคุณผู้ชมคะบุหรี่ขายปลีกที่มีราคาซองละห้าสิบห้าบาทเนี่ยเขาจะปรับเพิ่มเป็นหกสิบบาท
ใช่ค่ะ
ส่วนซองละหกสิบบาทก็มีโอกาสปรับขึ้นสูงสุดไปเป็น เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง
ค่ะ
บาท ทีนี้แน่นอนว่ากลุ่มบุหรี่ที่ได้รับความนิยมเนี่ยที่ซองละประมาณ เก้าสิบห้า บาทก็จะขึ้นไปนี่คือเป็นบุหรี่นอก
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า บาท อันนี้บุหรี่นอกอยู่ด้านล่าง คืออันนี้ก็คือจะเป็นราคาที่ลดหลั่นกันลงมา
ค่ะ
ตามราคา แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการปรับราคาครั้งนี้เนี่ยถ้าวันนี้ใครไปซื้อแล้วเป็นราคาใหม่
อืม
ถือว่าไปฟ้องกรมสรรพสามิตได้เพราะทางกรมสรรพสามิตโดยคุณลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพสามิตบอกว่าการปรับขึ้นบุหรี่เนี่ยนะคะในการขายปลีกเนี่ยยังไม่มีผลบังคับใช้
ค่ะ อาค่ะ ดังนั้นยังเป็นราคาเดิมสูงสุดก่อนหน้านี้ไว้ก่อน
ยังไม่มีผลบังคับใช้
ตัวเลขอันใหม่ที่อาจจะขึ้นไปไปตรงนี้ยังไม่ใช่นะคุณฟาง เฉพาะแค่สองสัปดาห์ก่อน ต้องรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สองสัปดาห์นี้เพราะว่าขั้นตามขั้นตอนเนี่ยก็คือว่าต้องรอผู้ที่ขายบุหรี่เนี่ยเขาเอาโครงสร้างราคาขายปลีกไปยื่นให้กับกรมสรรพสามิตเพื่อที่จะไปประกาศราคาขายปลีกอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าโครงสร้างของภาษีบุหรี่มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่ราคาขายปลีกของบุหรี่ตามโครงสร้างใหม่ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาคุณนินา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยคุณลวรณแสงสนิทบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ถึงจะมีการประกาศราคาขายปลีกของบุหรี่ใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นอกจากเรื่องของโครงสร้างบุหรี่ที่เพิ่มมากขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็ดีเหมือนกันในเรื่องของการชดเชยเงินให้กับเกษตรกรเพาะปลูกใบยาสูบนะคะ หรือว่าพวกผู้พบบ่มนะคะ อิสระ อันนี้จะได้รับเงินชดเชย เพราะที่ผ่านมามันจะมีราคาเรื่องของใบยาที่ปรับตัวลดลงค่ะ ก็เลยทำให้พอปรับโครงสร้างแบบนี้ปุ๊บมันก็จะมีผลดีนะคะ ทำให้มีการไปช่วยเหลือแล้วก็ชดเชยนะคะ ความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ปลูกยาสูบด้วยเหมือนกัน นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทางด้านกระทรวงการคลังบอกว่าเอามาคิดในการปรับโครงสร้างบุหรี่ นอกจากที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างบุหรี่โดยทางด้านคุณอาคมเติมพิยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดถึงโครงสร้างใหม่ในครั้งนี้ นอกจากทางด้านการปรับแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ารัฐบาลมันจะต้องมาใช้เรื่องของการปรับเพดานหนี้เพื่อมาดึงภาษีตรงนี้ เป็นการหาช่องเพิ่มรายได้ แต่ประเด็นนะคะมีเรื่องของสุขภาพของประชาชนเข้ามาด้วย เพราะต้องการรณรงค์เรื่องการสูบบุหรี่ถือเป็นเรื่องสำคัญระดับโลก
อันนี้ก็คือตอบคำถามเมื่อสักครู่ที่คุณนินาบอกว่าเอ๊ะการปรับขึ้นภาษีบุหรี่ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่จะเพิ่มรายได้เข้าคลังหรือเปล่า
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
คุณอาคมบอกไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะคะ
ค่ะ อา
ในอนาคตครม.ก็มอบหมายให้ศึกษาวิธีการปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชแบบอื่นเพราะว่าถ้าหากภาษีสุดท้ายแล้วเนี่ยคือเป้าหมายเนี่ยก็คือการให้สูบบุหรี่ลดลงอะว่างั้นเถอะพูดภาษาชาวบ้านนะคะคุณอาคมก็เลยบอกว่าเมื่อการบริโภคบุหรี่ลดลงก็แน่นอนว่าชาวไร่ยาสูบต้องได้รับผลกระทบแต่เรียนว่าเป็นเรื่องที่ดูหลายมิติแน่นอนมีมติด้านมีมิติด้านสุขภาพของประชาชน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องทบทวนซึ่งจะต้องดูว่าอัตราไหนเป็นธรรมที่สุดและสุดท้ายอย่างเมื่อสักครู่ที่บอกคุณผู้ชมไปว่าปัจจุบันมันมีอยู่สองอัตรา
ค่ะ
อัตราบุหรี่ในประเทศและอัตราของ
ต่างประเทศ
บุหรี่ต่างประเทศแต่ในอนาคตคือเป้าหมายเขาอยากจะให้มันเป็นอัตราเดียวกัน
ค่ะ ยากเหมือนกันนะคุณฟางใช่ค่ะเพราะการนำเข้ามากับการปลูกเขาบอกว่าคือมันมีราคาสูงกับราคาต่ำมันเลยทำให้เกิดช่องว่างของราคาพอเกิดช่องว่างของราคาบุหรี่นอกเลยตีเข้ามาในตลาดไทยได้ง่าย
ยากยาก อืม อืม ก็อย่าลืมว่าอะไรเพราะว่ามีเกษตรกรที่ทำไร่ยาสูบขณะเดียวกันเราก็มีโรงงานยาสูบในประเทศไทยถูกไหม
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ โดยกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ด้วยนะ
ถูกต้องก็เลยอันนี้อาจจะทำได้ยากสำหรับเรื่องของสองอัตราแต่ว่าเป้าหมายหลักก็คือเอ่อการปรับให้เป็นอัตราเดียว
<laughs> อันนี้แหละ